มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้ายังดีกว่าไม่มา มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้ายังดีกว่าไม่มา ก่อนนอนก็จดก็จดว่ามีนัด จดว่าเธอให้เจอที่เก่า แต่งตัวสลอก็ตั้งแต่ตอนเช้า ถึงยังไงวันนี้ต้องทัน ออกมาได้หน่อยก็เจอกับพายุ ตั้งนานไม่หยุดสักที ยืนรอรอรถก็ไม่มี ก็ต้องรอมันอยู่อย่างนั้น อยากโทรศัพท์จะบอกให้เธอรู้ บอกเธอให้อยู่ให้รอ สี่โทรห้าสี่เจ็ดอะไรเนาะยืนรอยืนนึกในใจ ห่วงเธอก็ห่วงห่วงยิ่งกว่าชีวิต แต่ก็โทรไม่ติดนี่นา ก็เอาเหอะลงท้ายก็ยังมา ก็ยังมาให้เธอดีใจ
เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริง
โกรธจริงหรือเปล่า
เลวไหลทุก
อย่าเคืองฉันเลย
เลวไหลจริง
โกรธจริงหรือเปล่า
เลวไหลทุก
อย่าเคืองฉันเลย
เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริง
สวัสดีครับ ผมมอสปฏิภาณปฐวีกานต์นะครับ วันนี้นะครับมาถ่ายนิตยสารอนะครับโอ้โหสนุกสนานนะครับ ถ่ายกันไปนะครับเลือกรูปกันไปโอ้โหมันมากๆนะครับ แล้วก็มีทีมงานของ นิตยสารอนะครับมาเกือบ ยี่สิบ ชีวิตนะครับ ก็โอ้โหสนุกสนานครับยังไงนะครับอยากให้แฟนๆของมอสนะครับติดตามนะครับตามแผงหนังสือนะครับที่ Seven-Eleven นะครับทุกสาขาครับ